สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับโจโจ้สายสิริพอดแคสต์ และนี่คือคุยกันหลังยิม One Voice Many Insights ค่ะ รายการที่หยิบเรื่องน่าสนใจจากสิ่งที่เราไปอ่านไปฟังไปเรียนรู้มา แล้วเอามาเล่าต่อเป็นภาษาไทยแบบเบาๆหลังออกกำลังกายให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะ วันนี้ค่ะเราอยากชวนคุยเรื่องที่หลายคนไม่รู้ตัวเลย ว่ากำลังเป็นอยู่ สิ่งที่เรียกว่า Emotion Phobia หรือภาวะกลัวความรู้สึกของตัวเองค่ะ มันเป็นรูปแบบหนึ่งของการใช้ชีวิตค่ะ ที่พอเรามีอารมณ์บางอย่างเกิดขึ้น อย่างเช่น ความโกรธ ความเศร้า ความกลัว เราก็จะรีบเบี่ยง รีบปัด รีบหาทางหนีออกจากมัน เพราะสมองเราจำว่าการรู้สึกเท่ากับอันตราย เราเลยทำทุกอย่างเพื่อไม่ต้องรู้สึกค่ะ อย่างเช่นทำงานต่อ ดูจอทั้งคืน หรือแม้แต่การหัวเราะกลบเกลื่อนไปนะคะ แต่ยิ่งเราหลีกเลี่ยงมันมากเท่าไหร่ ความรู้สึกนั้นเนี่ยก็ยิ่งแทรกกลับมามากเท่านั้นค่ะ ทีนี้เวลาพูดถึงการกลัวความรู้สึกของตัวเอง มันไม่ใช่แค่เรื่องของคนที่เซนซิทีฟอย่างเดียวนะคะ แต่มันเกี่ยวกับสิ่งที่เราเคยเรียนรู้จากสังคม แล้วก็ประสบการณ์ชีวิตของเราด้วยค่ะ บางคนถูกสอนนะคะว่าอย่าร้องไห้สิ เข้มแข็งหน่อย บางคนก็โตมากับบรรยากาศที่อารมณ์เนี่ยถูกมองว่าไม่ควรพูดถึง หรือบางคนอาจจะเคยเจอความรู้สึกเจ็บปวด จนสมองจดจำว่าการเปิดใจเท่ากับเสี่ยงที่จะโดนทำร้ายอีกอย่างนี้ค่ะ ทีนี้พอสมองรับรู้ว่าอารมณ์คือภัย วงจรหลีกเลี่ยง จึงเริ่มทำงานอัตโนมัติค่ะ เราก็จะรีบหนีจากสิ่งที่รู้สึก จะไม่พูดไม่คิด ไม่มองมัน จนในที่สุดเนี่ยชีวิตก็จะเริ่มหดเล็กลงโดยที่ไม่รู้ตัวค่ะ ในทางจิตวิทยา เราเรียกสิ่งนี้ว่า experiential avoidance ค่ะ คือการพยายามไม่สัมผัสกับประสบการณ์ภายใน ทั้งอารมณ์ ความคิด หรือว่าความทรงจำที่ไม่สบายใจ งานวิจัยของ Stephen Hay ใน Journal of Consulting and Clinical Psychology ปี 1996 บอกนะคะว่า ยิ่งเราหลีกเลี่ยงมากเท่าไหร่ เราจะยิ่งขาดความยืดหยุ่นทางใจ แล้วก็จะรู้สึกเหนื่อยกับชีวิตง่ายขึ้น เพราะว่าต้องคอยหนีอยู่ตลอดเวลาค่ะ แต่การไม่หนีความรู้สึกไม่ได้หมายความว่าเราต้องจมอยู่ในมันนะคะ นักจิตวิทยา Susan David จาก Harvard Medical School และคริสติน่า คองเกอร์ตัน ได้พูดถึงแนวคิดที่ชื่อว่า Emotional Agility เอาไว้ใน Harvard Business Review ปี 2013 ค่ะ เธอบอกว่าการมีความยืดหยุ่นทางอารมณ์ ไม่ได้แปลว่าเราต้องกดอารมณ์ลง หรือปล่อยให้มันพาเราไปนะคะ แต่คือทักษะในการอยู่กับความรู้สึกอย่างเข้าใจ โดยไม่ถูกกลืนไปกับมันค่ะ ในบทความนั้นเนี่ย เธอสรุปไว้เป็นแนวทาง 4 ขั้นตอนนะคะ ที่เราสามารถฝึกได้ทุกวันเพื่อสร้างความยืดหยุ่นทางใจค่ะ เริ่มที่ขั้นแรกค่ะ ก็คือการ recognize your patterns หรือก็คือการเริ่มที่จะสังเกตลักษณะเดิมที่เราตอบสนองต่ออารมณ์ อย่างเช่น บางคนมักหนีเมื่อรู้สึกกลัว หรือบางคนจะโต้กลับทันทีเมื่อโกรธ แค่เรารู้ตัวค่ะว่า ตอนนี้กำลังทำแบบเดิมอีกแล้วนะ สมองก็จะเริ่มแยกตัวออกมามองได้มากขึ้นค่ะ ขั้นต่อไปก็คือการ label your thoughts and emotions หรือก็คือการลองตั้งชื่อค่ะ ตั้งชื่อให้กับความรู้สึกหรือว่าความคิดที่อยู่ตรงหน้า อย่างเช่น ตอนนี้เราโกรธ หรือฉันกำลังมีความคิดว่าเขาไม่เห็นค่าเรา การที่เราใส่คำว่า ฉันกำลังมีความคิดว่า เข้าไปข้างหน้าเนี่ย ก็จะช่วยให้เราเห็นนะว่าความคิดนี้ไม่ได้เท่ากับความจริงทั้งหมด และแค่เราสามารถที่จะเรียกชื่ออารมณ์ได้ มันจะเหมือนเป็นการที่เราเปิดไฟในห้องมืดได้เช่นกันค่ะ ขั้นตอนที่ 3 นะคะ คือการ accept them ยอมรับค่ะว่ามันอยู่ตรงนี้ ไม่ต้องไปผลักไสอารมณ์นั้นๆออกไป การยอมรับตรงนี้เนี่ยไม่ได้แปลว่าเรายอมแพ้นะคะ แต่คือการให้พื้นที่กับความรู้สึกนั้น โดยที่ไม่ตัดสินตัวเองค่ะ และขั้นตอนสุดท้าย คือการ act on your values คือการที่เราเนี่ยเลือกที่จะตอบสนองต่อสถานการณ์ ด้วยการยึดตามคุณค่าที่สำคัญกับเราค่ะ อย่างเช่นถ้าคุณค่าที่เราคิดว่าสำคัญคือความจริงใจ การที่เราพูดตรงอย่างอ่อนโยน อาจจะดีกว่าการเงียบหรือว่าพยายามหนีค่ะ มันคือการขยับเล็กๆ แต่จริงใจในทิศทางที่สอดคล้องกับความเป็นตัวตนของเราค่ะ พอพูดมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย หลายคนก็อาจจะมีคำถามนะคะว่า แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าตัวเองเนี่ยกำลังกลัวความรู้สึกอยู่นะคะ คำตอบก็คือสังเกตง่ายๆค่ะ เวลาที่มีอะไรสะเทือนใจเนี่ย เรารีบหันไปยุ่งกับอย่างอื่นไหม เวลามีความกังวล เราหันไปไถมือถือหนีไหม หรือเวลามีคนถามว่าตอนนี้รู้สึกยังไง แล้วเราตอบไม่ได้ไหมนะคะ ทั้งหมดนี้เนี่ยคือสัญญาณค่ะว่าเรายังไม่คุ้นกับการอยู่กับอารมณ์ตัวเอง แต่ข่าวดีก็คือมันฝึกได้ค่ะ เหมือนการกลับมาใช้กล้ามเนื้อทางใจที่เคยอ่อนแอค่ะ ถ้าเราอยากจะเริ่มฝึก เราก็ลองฝึกเบาๆแบบนี้ได้นะคะ ใน1วันเนี่ยลองหยุดสั้นๆสัก3ครั้ง เพื่อที่จะถามตัวเองค่ะว่า ตอนนี้เรารู้สึกอะไรอยู่ ไม่ต้องไปรีบแก้ไขอะไรค่ะ แค่รู้ว่าเรารู้สึกก็เพียงพอแล้วค่ะ เพราะความกลัวอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองเนี่ย มันจะไม่ได้หายไปเพียงเพราะเราเข้าใจมันด้วยเหตุผลนะคะ แต่มันจะหายไปเพราะเรากล้าที่จะอยู่กับมัน โดยไม่ต้องหนีอีกต่อไปค่ะ ใจความสำคัญของตอนนี้เนี่ยก็คือ อารมณ์ไม่เคยทำร้ายเราเท่ากับการที่เราไม่ยอมฟังมันค่ะ ความกลัวไม่ได้ผิดนะคะ มันแค่เป็นสัญญาณที่บอกเราค่ะว่า เรายังไม่คุ้นกับการอยู่กับใจของตัวเอง และทุกครั้งที่เราเผชิญกับความรู้สึกตรงๆ เรากำลังฝึกความยืดหยุ่นภายในใจของเราค่ะ Emotional Agility จึงไม่ใช่การควบคุมอารมณ์ให้หายไปค่ะ แต่คือการมีพื้นที่ในใจที่มากพอ ที่จะอยู่กับอารมณ์นั้น และเลือกทางตอบสนองอย่างมีสติค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ฟังจนจบนะคะ ถ้าคุณชอบคอนเทนต์แนวนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม คุยกันหลังยิม One Voice Many Insight ไว้นะคะ และเช่นเคยค่ะ เราได้ใส่แหล่งที่มาของข้อมูลไว้ใน description box เผื่อใครอยากไปอ่านไปศึกษาเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็ใครที่ฟังแล้วอยากจะมาพูดคุยกันเพิ่มเติม ก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ